ตั้งแต่ใช้แชมพูมะกรูดผสมตะไคร้ของ
Natural Essences ตัวนี้
สุขภาพผมดีขึ้นมากๆเลย เนื้อแชมพูเข้มข้นกลิ่นหอมมากๆ แชมพูตัวเนี้ยเขาช่วยทั้งลดผมหลุดร่วง และผมแตกปลายได้ดีเลยล่ะ รู้สึกเลยว่าหนังศีรษะสะอาดและผมนุ่มมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมขาดหลุดร่วงก็ลดน้อยลง เพราะใช้ขวดนี้เลยจากที่เมื่อก่อนผมหลุดร่วงเยอะมาก เยอะจนน่าตกใจ หลังจากสระผมเสร็จก่อนที่จะไดร์ผมก็ต้องใช้ตัวนี้นะซิลกี้อัญชันตัวนี้เลยค่ะชโลมปลายผมของเราก่อนที่จะไดร์ผมนั่นเอง กลิ่นหอมมากๆ ให้เส้นผมก้อยนั้นนุ่มรื่นไม่พันกัน เรียกได้ว่าเซตผมสวยสุขภาพดีเลย และช่วงเนี้ยเขามีโปรผมสวยนะ ซื้อแชมพูแถมซิลกี้อัญชัน มีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาขนาดใหญ่ และร้าน ซี เจ ทั่วประเทศ หรือจะติดต่อสั่งซื้อโดยตรงกับบริษัท รีบๆกันหน่อยนะคะ ของแถมมีจำนวนจำกัด